สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกๆ คนเลยครับ วันนี้ก็มาพ้อกับบ่าวเก่งครับผม อยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าครับ มื้อนี้จะพามาดักหนูพี่น้อง นี่ครับหมายเฮา อุปกรณ์เฮาก็มีนี่ครับ ใส่กรงพี่น้อง กรงดักหนู จะใส่เป็นเหยื่อข้าวโพดครับมื้อนี้ นี่ครับ เป็นเหยื่อข้าวโพดครับ เห็น นี่ครับร่องมัน นี่ครับ โอ้ หนูน้อยหรือหนูใหญ่เนาะนี่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งฮอยก่อนเด้อพี่น้อง คงจะเป็นหนูน้อยล่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะเอากรงวางไว้ตรงนี้แหละพี่น้อง นี่แหละครับ เดี๋ยวเอากรงวางไว้นี่แหละ หลังนึง มื้อนี้เอากรงมาห้าหลังพี่น้อง บ่ได้เอามาหลายดอก ครับ โอ้ ฝุ่นร่องมันอยู่ข้างในพี่น้อง นี่ครับ ทางมัน นี่ฮูพี่น้อง ฮูยังอยู่บ่บู้นี่ อันนี้ก็มีขวยอยู่นี่นำพี่น้องนี่ นี่ครับ ก็จะวางไว้ นี่ครับ วางไว้แถวๆ ปากฮูนี่ หลังหนึ่ง นี่แหละ วางไว้นี่หลังหนึ่ง ตรงนี้ละ นี่ครับ กรงเฮาใส่ไว้นี่ แล้วก็ใส่ไว้ในพุ่มนั่นหลังหนึ่งครับ อีกหลังหนึ่งผมใส่ไว้พุ่นครับพุ่น นั่นแหละครับ แต่ตรงนั้นบ่ฮู้ว่าจะเป็นหนูน้อยบ่ มีคลองหน่อยๆ ลองเบิ่งครับพี่น้อง ใส่ไปแล้วสามหลังครับ เหลืออีกสองหลังพี่น้อง สองหลังก็ว่าจะไปเบิ่งพู้นดอกพี่น้องพู้น ต้นไม้ใหญ่ๆ ดอกพี่น้อง ตอนนี้มันเป็นป่ามันครับ ตรงนั้นมันเป็น เขาเพิ่งเกี่ยวข้าวคือกันครับ ครับ หลังสุดท้ายก็ใส่เสร็จแล้วพี่น้อง นี่ครับ หลังสุดท้ายครับ ก็ไปเบิ่งทางพุ้นบ่มีพี่น้อง ก็เลยเอามาใส่นี่ ตรงนี้หนึ่งหลัง อันนั้นหนึ่งหลัง แล้วก็ใส่ไปข้างเทิงอะหนึ่งหลัง อันพุ้นหลังหนึ่ง แล้วก็มีตรงหม่องต้นยูคานี่หลังหนึ่งครับ ทางพุ้นบ่มีเลย แถวผมอยู่นี่บ่ค่อยมีหนูหรอกพี่น้อง หายากครับ เรื่องหนูนี่ บ่ค่อยมี บ่ค่อยได้เห็นฮูเลยแหละ เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็พามาดักหนูพี่น้อง เดี๋ยวเฮามารอลุ้นกันตอนเช้าเลยครับ คืนนี้คงจะบ่มายามหรอกครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันตอนเช้าทีเดียวเลยพี่น้อง ครับผม รอเบิ่งตอนเช้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง นี่ก็มาพ้อกับบ่าวเก่งตอนเช้าๆ ครับ เดี๋ยวเช้านี้จะพาไปยามหนูพี่น้อง หลังจากที่เฮาดักไว้เมื่อตอนแลง เมื่อวานแลงครับ เดี๋ยวเช้านี้จะไปลุ้นกันพี่น้อง นี่ก็มาสายแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ มันจะมีแต้มบ่พี่น้อง บ่ค่อยมีหนูหรอกครับ ฝั่งที่ผมอยู่นี่ ก็คือแถวบ้านนะครับ หนูก็หายากครับ มาหลังแรกกันเลยพี่น้อง เป็นยังไง โอ้ บ่มีฮอยเลยครับ บ่มีฮอยกัดฮอยหยังเลย เอาเบิ่งหลังต่อไปพี่น้อง จะหมานบ่เช้านี้พี่น้อง เบิ่งกัน หลังใดเอาไปใส่บุ นี่ หลังที่สองก็ยังบ่มีครับ <coughs> บ่มีแต้มหรอกมั้งพี่น้อง ทางคือยังใหม่ๆ อยู่ หลังที่สามครับ เอา หลังที่สามก็บ่มีพี่น้อง หลังทางเทิงครับ โอ้ บ่มี บ่คือดอกพี่น้อง แม่นเขาดักไปกินก่อนละมั้งพี่น้อง เอา โอ้ นี่พี่น้อง เอา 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 เอาแล้ว โอ้ โตใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ โอ้ ใหญ่คัก โอ้ บักใหญ่เลยพี่น้อง เต็มกรงเลย โอ้ นึกว่าแต่เขาดักไปกิน มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้อง เอาไปก่อน นี่พี่น้อง โอ้ เต็มกรงเลยพี่น้อง ใหญ่เลย หนูหยังคือมันใหญ่คักใหญ่แน่แท้ โอ้ ใหญ่เลยพี่น้อง เอา เอา มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปเบิ่งหลังนู่นกันพี่น้อง เบิ่งหลังนี้กันต่อพี่น้อง โอ้ หลังนี้ก็บ่ถืกครับ ครับพี่น้อง ก็ได้มาแล้วครับแต้มหนึ่ง โตบักใหญ่เลยพี่น้อง ปาด หนูหยังมันก็โตใหญ่โตคักโตแน่แท้ โอ้ หนูพุกใหญ่พี่น้อง ใหญ่ก็ใหญ่โพด เต็มกรงเลยพี่น้อง โอ้ นี่ครับ <coughs> โอ้โห เจ็บคอพี่น้อง เช้านี้ แต่ข้างล่างนี่บ่มีฮอยแล่นพี่น้อง บ่ถืกเลยใส่ข้างล่าง ไปได้ข้างเทิงนี่ครับ นี่ อยู่ข้างเทิงนี่แหละ หนูมันแล่นอยู่ข้างเทิงบ่พี่น้อง ใส่ปากฮูก็บ่มีพี่น้อง เดี๋ยวจะมาลองใหม่ เดี๋ยวลองเบิ่งใหม่พี่น้อง เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อใหม่ มันบ่มีขี้ไต้พี่น้อง หาขี้ไต้บ่ได้ครับ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนใหม่เบิ่ง เอาครับพี่น้อง อันนี้ก็ได้มาแต้มหนึ่งครับ ก็พอได้แต้มให้พี่น้องได้เห็นอยู่พี่น้อง พอได้แต้มอยู่ โตใหญ่ๆ เลยพี่น้อง โอ้ย บักใหญ่เลย อำลาพาจากแล้วพี่น้อง กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้นำแน่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ครับ ฝากเป็นกำลังใจครับผม คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ